สวัสดีจ้า พบกันแล้วแล้วพี่น้องเออ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะคะ เบอร์รี่ชนิดนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Redcurrant หรือหรือว่า Red Wine Berry นะคะ ส่วนในภาษาฟินแลนด์เรียกว่า Punaviinimarja นะคะ หรือว่า Punaherukka หรือว่า Lännenpunaherukka นะคะ โดยปกติเบอร์รี่ชนิดนี้จะมีต้นเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ลูกก็จะออกเป็นช่อนะคะ ผลจะออกเป็นช่อ แต่ที่เพื่อนๆเห็นโหรงเหรงอยู่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นที่โปรดปรานของนกค่ะ แล้วที่เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับขึ้นในป่านะคะ ก็คงจะเป็นเมล็ดที่นกคาบมาแล้วมันงอกเองตามธรรมชาตินะคะ เบอร์รี่ชนิดนี้เป็นเบอร์รี่สารพัดนึกเลยนะคะ ก็คือเอามาทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งน้ำผลไม้เยลลี่ พาย พายที่เป็นขนมหวานนะคะ ทำแยมทำได้ทุกอย่างแล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ขนาดกั้นไว้นะคะ มันก็ยังเข้าไปทางใต้ หรือว่าเข้ามาเกาะแซะแซะแซะนะคะ ก็จะเหลือโหรงเหรงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นที่โปรดปรานของนกนะคะ ก็ต้องติดตาข่ายไว้แบบนี้ค่ะ ฝรั่งเขาจะเอามาทำน้ำผลไม้ ทำเค้ก ทำพาย ทำแยม ทำเยลลี่นะคะ ส่วนของหญิงที่เก็บวันนี้ก็จะเอามาทำน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเมนูไทยๆนะคะ ก็คือบางครั้งก็เอามาตำ หรือว่าเอามาคลุกพริกเกลือค่ะ ซึ่งมันจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีความหอมแล้วก็อมหวานนิดๆนะคะ ก็ต้องแย่งนกกันล่ะค่ะ ปีหนึ่งเก็บได้ครั้งเดียวนะคะ แต่กว่าจะเหลือจากนกเนี่ยก็ <laughs> ได้มานิดเดียวอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตเก็บเบอร์รี่ต่อก่อนนะคะ ก่อนที่นกจะมาแย่งไปหมดค่ะ สวัสดีค่ะ